สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่ครับ วันนี้ไปคัดทีเด็ดกันเหมือนเช่นเคยนะ ฟุตบอลในคืนวันอังคารนะครับ ก็ไปกันต่อเลยครับกับเกมกระชับมิตรทีมชาตินะครับ วันนี้เป็นคู่ระหว่างอิตาลีครับพบกับตุรกีนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นในยูโร 2024 รอบสุดท้ายนะครับ โดยที่อิตาลีวันนี้ครับ ก็เพิ่งเจอข่าวร้ายมานะครับ จอร์โจ สกาวินีกองหลังจากอตาลันตาเจ็บเป็นรายล่าสุดเพิ่งถอนตัวออกไปก่อนหน้านั้นฟรานเชสโก อาซาบีนะครับก็เดี้ยงไปก่อนคนหนึ่งละ อิตาลีมีปัญหานะครับโดยเฉพาะกองหลัง ผมว่าวันนี้เจอกับตุรกีเนี่ย โอเคมันยิ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยอ่ะเชื่อว่า ลูชิโน่ สปาเลตติต้องเน้นลูกทีมหน่อยครับเรื่องของ อย่าให้มีใครเจ็บจังหวะสุ่มเสี่ยงห้ามไปเล่นนะครับ ตรงนี้ก็ ผมว่า มีผลเยอะไม่มีใครอยากเจ็บเพิ่มอีกแล้วนะครับขณะที่ตุรกีนะครับก็ เป็นชุดที่โอเคนะผมว่าตั้งแต่วินเชนโซ มอนเตล่าเข้ามาทำทีมเนี่ย แข็งแกร่งใช้ได้ก็จะมีตัวที่เด็ดอย่างเคนานยูดิสนะครับของยูเวนตุสนะครับแล้วก็ ฮาคาเชโนกลูก็นำทัพในแดนกลางนะมิดฟิลด์จากอินเตอร์มิลาน ผมว่าเกมสูสีครับแล้วอิตาลีเนี่ย เป็นบอลที่เกมรุกไม่ได้ดุดันอะไรอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าตุรกีสู้ได้วันนี้ยิ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยก็มีโอกาสที่จะออกได้หลายหน้าหลายมุมนะครับนักเตะก็น่าจะสลับหมุนเวียนกันเล่นแบบยกทีมเหมือนกัน มองว่าตุรกีไม่แพ้คู่นี้นะครับ ถ้าเล่นดีๆหน่อยเนี่ยถึงขั้นชนะได้เลยด้วยนะเชียร์ตุรกีดีกว่าครับวันนี้ก็ฝากไว้หนึ่งตัวนะครับ ฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะให้เชียร์ตุรกีไปนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับและดูบอลมีความสุขนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ